ข้อ 19 นะครับ โรงเรียนได้พานักเรียนไปทัศนศึกษา โดยมีกำหนดการเดินทางไปทัศนศึกษาดังนี้ เวลา 8:30 น.ออกเดินทางจากโรงเรียน เวลา 10:30 น.เข้าชมสวนสัตว์ เวลา 12 นาฬิกาพักรับประทานอาหารกลางวัน เวลา 13:30 น.เข้าชมและศึกษาในพิพิธภัณฑ์ เวลา 16 นาฬิกา กลับถึงโรงเรียน จากการสรุปการไปทัศนศึกษานักเรียนได้พูดถึงกิจกรรม ของตนเองดังนี้ นะครับ ตุลเข้าชมสวนสัตว์เวลา 10 นาฬิกา เข้าชมสวนสัตว์นี้เวลา 10:30 น.ตุลนี่ ผิดนะครับ สรุปผิด ต่อไปแต้ม เดินชมและศึกษาในพิพิธภัณฑ์เวลา 13:40 น.เข้าชม และศึกษาในพิพิธภัณฑ์นี้เข้าชมนี้ 13:30 น. 13:40 น.กำลังเดินชมและศึกษาในพิพิธภัณฑ์ ถูกนะครับแต้มนี่ถูกนะนี่ 13:30 เข้าชม 13:40 ก็เดินชม อยู่ในระหว่างเดินชมถูกต้องนะครับ ต่อไปโต้ง เดินทางจากโรงเรียนไปสวนสัตว์ใช้เวลา1ชั่วโมง 30 นาทีผิดนะครับ เดินทางจากโรงเรียนก็ 8.30 แล้ว นะ ไปถึงสวนสัตว์ก็ 10:30 น.แล้ว ไม่ใช่1ชั่วโมงแล้วทีนี้ นะครับ มันเป็น2ชั่วโมงแล้ว นะครับ ต่อไป ต้อย ออกจากบ้านเวลา 8:10 น.และใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปโรงเรียน30 นาที มันก็ไปไม่ทันนะครับนี่เพราะว่ารถออกนี่ออกเดินทางนี่ 8:30 แต่ตัวเองไปถึงนี่ 8:40 น.นะครับไปไม่ทันนะครับ คนที่ทันก็คือคนที่ถูกก็คือ แต้มนะครับ แต้ม ยังไม่ได้การนี่แต้ม ช้อยที่2นี่แต้ม เดินชมและศึกษาในพิพิธภัณฑ์นะครับเวลา 13:40 น.นะครับ คำตอบก็คือแต้มช้อยที่2นะครับ ไป2แต้ม 102แต้มนะครับ